สวัสดีครับครัวหน้าบ้านByนิรันดร์นะครับ จากเมื่อวานนะครับที่เราทำเมนูปลาไปนะครับ เป็นปลาก้อยปลานิลนะครับ รสชาติเยี่ยมเลยนะครับ แต่วันนี้เราจะขอเมนูปลาอีกหนึ่งวันนะครับ เพราะว่า ผมว่ารู้สึกว่าเมื่อวานอ่ะ กินแล้วติดใจ แต่วันนี้เราจะพลิกโฉมใหม่เลยก็คือ เราจะมาซาซิมิปลานิลไซส์โตนะครับ ผมมาดูปลากันเลยครับ ไซส์เนี่ยใหญ่มากนะครับ ไหนดูมือผมนี่ ใหญ่กว่ามือผมนะ ธรรมดามือผมใหญ่มากนะ แต่นี่ใหญ่กว่ามือผมอีกนะครับ แล้วก็พอดีผมไป เจอไอ้นี่มานะครับ วาซาบิโอนะครับ ตัวนี้นะครับ วาซาบิโอตัวนี้ เขาบอกว่าเป็นดั้งเดิมของญี่ปุ่นเลยนะครับ แต่มาอยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตบ้านเรานะครับ เดี๋ยวจะลองชิมดูว่าเป็นไงว่า แรงไหมนะครับ ส่วนผักที่เตรียมไว้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นผักแกล้มนะครับ แกล้มของไอ้ตัวปลานะครับมีน้ำจิ้มแจ่วนะครับ น้ำจิ้มแจ่วก็คือเมื่อวานนะครับ เรามีพริกป่นเหลือนะครับ แล้วก็มีข้าวคั่วนะครับ ผมก็เอามะนาวใส่เข้าไป น้ำปลาใส่เข้าไป แล้วก็จะ จิ้มอยู่สองแบบ ทั้งวาซาบิแล้วก็น้ำจิ้มแจ่วนะครับ ส่วนเดี๋ยวเราจะแล่ปลานะครับ แล่ปลาเสร็จ ขออนุญาตเอาออกได้ไหม เหนื่อยเลยครับ คุยกันนี่มันเหนื่อยเลย ก็อย่างนี้ครับ อ่า ช่วงไม่มีคนเราก็ไม่ต้องใส่นะครับ เพราะว่าอยู่ในในในเขต ที่เราอยู่ปลอดภัยนะครับ ก็คือว่า เดี๋ยวเราจะแล่ปลา ส่วนวันเมื่อวานอ่ะ เราใช้มะนาวใช่ไหมครับ ในเป็นส่วนที่ว่า อ่ากำจัดความคาวของปลา แต่วันนี้นะครับ ผมจะเปลี่ยนมาใช้โซดาแทนนะครับ เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยเพราะว่าเราไปก้อย ซึ่งว่ามันต้นทุน ก็คือกำจัด ความคาวแล้ว แต่เวลาเรามาปรุงอีกทีมันประหยัดมะนาวนะครับ แล้วมันเข้ารสกว่า แต่วันนี้เราจะไม่มีรสแบบรสชาติแบบนั้น เราก็เลยจะใช้โซดาเพื่อให้เนื้อปลากรอบและเด้งนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาแลกกันเลยนะครับผม เอาเลยนะ ไซส์โตนะเอ้ย เดี๋ยวก่อนดีกว่าครับ ต้องใช้ถุงมือนิดนึงนะครับ นี้เปล่า อ่ะโอเค เดี๋ยวไป ไซส์โตเลย ขออนุญาตเอาผักไปทางนู้นนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวน่าจะ มีปัญหาเรื่องของไอ้นี่นะครับ วางเลย อ่าโอเคครับผม วันนี้เราวันนี้จะพิเศษนะครับ คือผมจะไม่เอาหนังออกนะ จะกินทั้งหนังเลยนะครับ โอเค อ่าเราจะเอาแต่เนื้อมันนะครับแต่วันนี้จะไม่มีต้มหัวปลาแล้วนะครับ <laughs> วันนี้ จะเอา เก็บไว้ทำอย่างอื่นแล้วครับ แล่แต่เนื้อเลย ครับวิธีการแล่ก็เอาแต่เนื้อนะครับ จะเหลือหางเติม อ่า แล่ออกมาสักชิ้นนะครับแล่ แต่การแล่ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับ อืม นะฮะ เอามาดูด้านนี้ในการแล่นะครับผมจะแล่แบบนี้ แล่เอาแต่เนื้อมันอย่างเดียวนะครับระวังมือด้วยนะครับ อ่าครับผมเราจะเอาแต่เนื้อมันเพราะว่าก้างเราไม่ เราจะพยายามไม่ให้มันมีก้างติดมานะครับ อ่า อืมคราวนี้ก็ หั่นตรงคอมันได้เลยนะครับ อันนี้ดึงได้เลยนะครับ อืม วันนี้เราจะกินทั้งหนังเลยนะครับ ปลาชั่ว โอ้ใครเปิดเพลงมันนะ เรียบร้อยครับ โอเคครับเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเราแล่เสร็จเรามาหั่นกันเดี๋ยวเรามาดูกันครับ เพลงมันด้วย ครับผมหลังจากที่เราแล่กันเสร็จแล้วนะครับผมจะแยกหัวปลาไว้อย่างนี้นะครับวันนี้นะ อ่าวันนี้เราจะเน้นเรื่องความอ่าสวยงามด้วยนะครับก็คือธรรมดาเราต้องหั่นนะครับ หั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นแล้วก็เอาโซดามาแช่นะครับแต่คราวนี้ ผมอ่ะ จะใช้แช่เป็นชิ้นชิ้นใหญ่ๆเลยนะครับชิ้นใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับเพราะว่า พอแช่แล้วหั่นปั๊บเนี่ย ผมได้จะได้เอาไปเรียงไว้ตรงนั้นนะครับดูให้มันสวยงามนะครับยิ่งขึ้นนะครับผมเดี๋ยวเรามาแช่กันเลยครับ โซดาดิ้นได้ครับมีอยู่ที่นี่ครับผม แช่ไปเลยครับ อืม ครับแล้วก็แช่ไว้พักหนึ่งนะครับ วันนี้จะกินทั้งหนังเลยนะครับเพราะว่าปกติแล้ว อ่าถ้าเราทำพวกก้อยพวกอะไรเงี้ยเราจะเอาหนังมันอุ้ยอุ้ยอุ้ยปลานี่ไม่ไม่ตายดิ้นอยู่นั่นน่ะ เนี่ยปลาสดจริงครับมันเป็นอย่างนี้ อืมนี่เราจะกำจัดความคาวออกไปให้หมดนะครับ โอเค อ่ะเรียบร้อยนะครับ ครับผมเรียบร้อยเป็นอย่างนี้เลยนะครับผม สองชิ้นใหญ่ๆนะครับเดี๋ยวเราจะมาหั่นกันเลยครับผม ซาซิมิของผมจะเป็นชิ้นใหญ่เลย อืมเราจะกินกันชิ้นใหญ่ๆคำใหญ่ๆเลยนะครับ ดูวิธีการหั่นของผมก่อน อย่างนี้นะกินชิ้นใหญ่ๆเลยนะ อืม ครับเดี๋ยวมาดูกันนี่ครับผม หั่นเป็นชิ้นแบบนี้เลย วันนี้ผมใส่ถุงมือเนี่ยไม่ค่อยถนัดขอถุงมือออกนะครับ ไม่ค่อยถนัด อืมแล้วก็หั่นไปเรื่อยๆนะครับ หั่นไปจนหมดเอ้าทีเนี้ยอันนี้ เราก็จะเอามันกลับมาใส่ที่เดิมนะครับ ใส่ที่เดิมเลยอาจจะไม่เหมือนนะอาจจะไม่เหมือนเดิมแต่ก็ผมอยากเอาใส่ไปที่เดิม นะครับ อืม มันจะได้ดูเหมือนบรรยากาศเรากินปลา สดๆเป็นตัวจริงๆนะครับบรรยากาศนี้ อ่า ดูก่อนนะครับ นี่แน่นะครับ มันก็เรียบร้อยนะครับเหมือนปลาเป็นตัวเลยเดี๋ยวเราจะกินกันอย่างนี้เลยนะครับส่วนอันนี้เราก็จะแล่ไว้เหมือนเดิม นะ ดูตรงเนื้อครับเดี๋ยวดูหน้าผม <laughs> ดูหน้าผมมันดูโหดไปหรือเปล่า ครับ อ่าโอเค แต่เนื้อมันอาจใช้ได้เนื้อมันสดอยู่แล้วครับเพราะว่าดู อ่าดูลูกตาปลาก็รู้นะครับว่าลูกใสเจ๋วเลย นี่ครับผม วันนี้เราจะกินกันแบบนี้เลยมันอาจจะโหดกว่าเมื่อวานนิดนึงนะครับเดี๋ยวหั่นกันเสร็จนะครับผม หั่นกันเสร็จนะครับเดี๋ยวผมจะดิสเพลย์หรือว่าจัดเป็นจานเรามาชิมกันครับว่าวันนี้กินดิบจริงๆว่ามันเป็นยังไงอร่อยไหมนะครับโอเคครับผม ครับผมตอนนี้ก็ถึงเวลาชิมกันแล้วนะครับจากที่เราทำกันถึงหมดนะครับผมทำเป็นสองจานนะครับจานจานแรกจานน้อยๆนี่ก็คือเป็นจาน เอาไว้ให้ช่างภาพกินนะครับ <coughs> จานน้อยๆเนาะ ก็จะ มีมะเขือเทศมีต้นหอมผักชีมีผักกาดขาวแล้วก็มีโหระพานะครับแล้วก็เซตด้วยน้ำแข็งไว้นะครับผมอันนี้เดี๋ยวกลับไปจิ้มกับวาซาบิตัวนี้นะครับในส่วนของผมกินเป็นตัวอย่างนั้นเลยนะครับผม ตัวใหญ่ๆนี่เลยผมเซตน้ำแข็งเลยเพราะว่าตะกี้เขาแจ้อ่า โซดาเรียบร้อยแล้วคือกินข้าวแบบนี้ละแต่ผมต้องการจำนวนชิ้นที่จะเอามาเรียงให้มันสวยงามนะครับก็เลย อาอาจจะนั่นน้อยนึงนะครับเดี๋ยวเขาจะจิ้มเป็นตัวนั้นเลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเอาแมสออกนะครับ ฮ้อนขนาดครับ ช่วงนี้ บอกตรงๆเลยครับ ว่าแย่ทุกคนเลยครับโควิดนี่แย่ทุกคนเลยเรื่องการเรื่องงานเรื่องสารพัดนะครับแย่กันหมดแต่ผม เอ่อขับรถไปรถมาเนี่ยจะหัน อ่าเสน่ห์ของช่วงโควิดนะฮะ จะมีร้านกระต๊อบกระแต๊บน้อยๆขายผักขายนู่นขายนี่เต็มข้างถนนเลยนะครับเพราะว่าเป็นเหมือนชุมนุมกันนะก็แยกกันขายนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามานี่เลย อันนี้เปิ้ลบอกว่าอะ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 โอเคครับเดี๋ยวสักกรรมเขาแกะนี่เรียบร้อยเดี๋ยวเรา มาดูกันครับวิธีการชิมครับ มาเลยครับนี่เลยครับผมถึงเวลาแล้วนะครับ เปิ้ลบอกว่าเป็นวาซาบิโอนะครับ รสดั้งเดิมนะครับ จากประเทศญี่ปุ่นนะครับ แต่มาขายในไทยแลนด์อ่าซูเปอร์มาร์เก็ตข้างบ้านเรามีทุกอย่างนะครับ ผสมนี่ไปนะครับ โชยุของเขา อืม ลองดูนะครับ อืม โอ้สีใช้ได้ดม อืมใช่เลยครับนี้ใช่เลยใช่เลย มันจะจิ้มจากตัวปลา นั่นเลยนะครับผมจะจิ้ม น้ำจิ้มแจ่วนี่ก็ สุดยอดเลยครับเนี่ย หอมขนาดเลยนี่ใส่มะนาวเปลือกมะนาวตัวหอมมากแล้วก็เมนูจำเป็นครับผมพอดีว่าสปอนเซอร์เป็นแนะนำมาฮื้อนะครับก็เป็นมาล่าน้องกระเจี๊ยบนะครับอยู่ที่บ้านเอื้ออาทรนะครับสันกำแพงนะครับอันนี้ เมนูอัน เปิ้นฮ้องว่าสปอนเซอร์นะครับ <laughs> เมนูสปอนเซอร์เปิ้นเปิ้นฮื้อมานะครับฮื้อมาครับ โอเคครับเราจะจิ้มกันเลยนะครับผม เอานี่เลยผมเซฟไว้แล้วนะครับกินนี้เลยเนาะครับเนาะ ลองดูครับว่ามันเป็นได ครับใส่กันนี่เลย กินได้นะครับ อืม อืม ข้าวบะหมี่ แต่ว่าเนื้อปลากรอบ จะเหนียวที่หนังน้อยนึงนะครับอันนี้คือผมเน้นให้แบบให้แบบว่ากินถึงหนังเลยกินถึงหมดเลยนะครับแต่ถ้าใครที่จะทำผมแนะนำว่าให้เอาหนังออก และจะหวานและจะนุ่มมากนะครับ เอาชิมกันดูครับ เอาแบบนี้เลย ครับ มา อืมแต่ว่าวาซาบิของเปิ้ลนี้ วาซาบิโอนะครับ ลองดูนะครับ อ่ะคำใหญ่แล้วครับผม โอเคครับลูกค้ามาพอดี <laughs> อืม แรงเหมือนกันครับ โอ้แข็งขนาดเลย
เบียร์
แรงมากครับ
เดี๋ยวตัวเตียวเข้าเราเลย
โอเคครับ พอดีว่ามีลูกค้ามา แรงอย่างหนึ่งวาซาบินี่แรงมากน้ำตาจะไหลเลยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวมาจิ้มกันเดี๋ยวก็มาจิ้มกันครับผมโอเคครับ ครับผมจากที่ตะกี้ลูกค้ามาพอดีนะครับลูกค้าของช่างภาพเพิ่นมาผมก็เลยต้องเบรกเกมไว้ก่อนนะครับเพราะช่วงนี้ต้องเอาเงินไว้ก่อนนะครับเงินของเปิ้ลนะไม่ใช่เงินผมนะครับ อ่ามาชิมกันต่อเลยครับ ตะกี้ผมบอกว่าอันนี้แรงนะถ้าจะใส่นักไปหน่อย เกือบจะบไหวไม่ได้กินพักแล้วมัน เอาครับผม นี่วาซาบินะเอา หมกใดครับวาซาบินี่ ปลาดิบกับปลาดิบเนี่ยกิน ลองดูครับปกติผมผมก็บ่ค่อยกินนะวาซาบิครับ แต่ว่าก็ลองดูแต่ว่าเขาก้อยแล้วไง ลองปลาดิบที่ว่ามันดิบแต่แต่เป็นตัวอ่ะฮื้อกันดูเลยแล้วก็ลองมากินกันดูอ่ะครับลองดูนะกินกันนี่เอา กินได้ก่อนนี่กัน บัวข้าวส้ม ใส่ผักลงตัว อืม มันหมาคาวนะครับแต่ว่านี่มันเหมือนกินปลา แซลมอนนะแต่ว่าแซลมอนก็จะมีความมัน มันมากตั้งแต่ผมเลี่ยนเลยนะแต่กินไปมันมีเลี่ยน ครับ อืม แต่ผมแนะนำว่า อันนี้ผมแนะนำนะ คือส่วนตัวผมนะ ที่วันนี้ที่ผมแบบว่าเอาหนังตัวเนี่ยจริงผมไม่อยากเอาหนังหรอก เพราะเหนียวแต่ว่าพอหนังแล้วพอเรามาแต่งแต่งหน้าตรงนี้อะครับมันจะดูเหมือนว่าเรากินปลาแบบ ดิบๆโหดๆเลยนะครับแต่จริงๆแล้วถ้าเอาหนังออกจะอร่อยมากผมบอกได้เลยครับ เปลี่ยนเป็นน้ำจิ้มนี่สักคำเนาะครับ น้ำจิ้มนี่ก็ฝีมือตัวเก่านะ ครับ ลำนะ อืม เนาะ อืม หมูข้าวส้ม อืม อืม กินพวกนี้นะครับอย่าลืมนะครับ กินน้ำพกตัว เพราะว่าได้ฆ่าเชื้อมันครับ อืม ใส่ปิ้ง ขอเมนูสปอนเซอร์หน่อยครับ ฮะลำลำ จิ้มให้ดูนะครับว่าลำลำผมบอกเรื่องแต่เลยนะครับสำหรับสปอนเซอร์น้อยๆของผมนี่ อ่ะ อืม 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 น้ำพริกมาล่าหอมมาก เผ็ดอันนี้ผมเอาสูตรเผ็ดมานะ เผ็ดได้เลย แกมเหล้าชั้นหนึ่งครับอันนี้บอกได้เลยแกมเหล้าชั้นหนึ่งเสียหายมานักแล้วครับเรื่องนี้นะ เลยบอกว่ามันแจ๋วครับผม โอเคครับเดี๋ยว มาจิ้มกันต่อไปครับผม ครับผมก็มาจิ้มกันต่อไปเรื่อยๆนะครับลูกค้าเข้ามาพ่องอย่างพ่องสำหรับช่างภาพเปิดนะครับ ก็ ก็ดีครับมีลูกค้ามาอ๋อนี่มันจะลูกค้านะเบรกทำเบรกว่าลูกค้า นี่ครับผมเอาเอาหนักๆเลยเอาผม เอาให้มันน้ำตาขึ้นหัวเลยเอาให้มันแบบปื๊ดเลยอ่ะเอาดิบๆโหดๆเนี่ยเอาใส่กับผักนี่จะตั้นกินผักหรอ เอาเนาะกินนี่เนาะกิน กินแบบนี้เลยเนาะเอาครับผมมันต้อง พิธีเรื่องต่อแม่ครับผม นี่ ปลาดิบครับวาซาบิเนาะอันนี้กินของแท้เลยแต่ถ้าเพื่อนๆใครไปทำนะครับ ขอแนะนำว่า เนื้อหนังมันออกหน่อยมันจะเหนียวนิดนึงนะครับถ้า มีกระจิ้มมันเนี่ยเยี่ยมเลยครับอันนี้ผมผมกินได้อยู่เคี้ยวผมดีฟันผมดีอยู่นะครับก็ถ้าใครไปทำแนะนำให้เอาหนังออกแล้วก็ อ่าคั้นโซดานะครับคั้นโซดาแล้วก็ไม่ต้องทำเหมือนผมก็ได้เพราะว่าทำเหมือนผมนี่ผมเน้นว่าเออให้มันดูดีให้มันสวยงามให้กินป่าแบบนี้บ่ได้ครับแต่นักความเป็นจริงแล้วคั้นโซดาออกมาปุ๊บมันจะเป็นผงมันจะขาวมันจะบะหมี่อย่างเลยนะครับ อ่าโอเคครับใส่ปากละ เหมาะสิครับนี่ อืม อืม กินผักด้วยครับ แกเลี่ยนผักพวกนี้ จะให้ผมกินพวก ผมเข้าใจนะ กินพวกอัน ปลาที่ราคาแพงๆก็ว่าปลา แซลมอนอะไรอย่างพวกเนี้ยคือผมผมว่ามันเลี่ยนนะเพราะว่ามีมันมีความมันเนาะของเพื่อนเนาะแต่เพื่อนอาจจะลำคนรวยๆเพื่อนกินว่ามันลำนะ แต่ผมคิดว่าสำหรับผม บลำมันเลี่ยนผมกินอี้ลำกว่านะครับแต่ก็อย่างว่านะ นี่ชิ้นใหญ่ๆนะครับผมกินไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยจะหมดนี่นั่นแหละ นี่เอาใส่อันอันนี้สุด นี่เลยใส่ข้าวคั่วข้าวคั่วไอ้น้ำจิ้มแจ่วน่ะ เนี่ยมีประโยชน์เลยเนี่ย แต่ว่าทำไว้เตื้อเดียว มีประโยชน์เลย เอาไหม เอาอีกนะครับคำใหญ่ๆเลยครับเนี่ย อืม ดีอ่ะ อืม เหมาะครับ เมนูป่าสองวันละ อืม น้ำมะตูม นะครับ ยาฆ่าเชื้อกินเข้าไปตัวเอง ครับผม เอานี่หน่อยชิ้นใหญ่ๆนี่เลย อืมแต่ห้ามมามีหนังนี่จะลำมากอันนี้มันจะเหนียวน้อยหนึ่ง นี่ เอากินกันแบบนี้เลย เอาขึ้นหัวปืดเลยนะครับใส่ปากเลย อืม แต่นี่แต่ ขี้มูกน้ำตายอะไรอะ มา วาซาบิละเรื่องมากของวาซาบิละ อืมโอเคครับเดี๋ยวเขาจิ้มแบบเรื่อยๆผมจะกินจะหมดเนี่ยครับผมไหนๆก็ถ่ายทำแล้วนะครับถามว่า อยากให้เพื่อนๆลองไปทำกินดูแต่ผมแนะนำให้เอาหนังออกนะครับแล้วก็ทำกินนะครับจะบัดจำเป็นต้องเอาหัวปลามาวางอย่างนี้นะครับ ใบใส่สุดาคั้นๆเรียบร้อยกรอบอร่อยแน่นอนแล้วก็หมดแน่นอนครับเดี๋ยวชิมกันไปเรื่อยๆครับผม โอเคครับ ครับผม ก็เดี๋ยวเราจะกินให้หมดนี่เลยนะครับสำหรับอันคลิปนี้นะครับว่าเพราะว่ากินปลาสดปลาดิบเป็นอย่างไรนะครับ เหมือนเดิมครับผมคำใหญ่ๆเลย อืม แต่เขากินนี่ถ้ากินวาซาบิไม่ต้องกินนี่เนาะ ต้องกินนี่ต้องกินนี่อ่ะ อืม กินปลาสดนะครับผม น้ำจิ้มแจ่วนะครับ นี่ ครับชิมเลยครับผมจัดแล้วนะ อืม ไม่กินมะเขือเทศหรอไป อืม อ๋อไม่จากไหนนี่ <laughs> ครับผม เนี่ยแช่ไว้ละวาซาบิ เต็มที่เลยครับผม อืม แต่ผมรู้สึกว่าวาซาบิมันจะมียี่ห้อหนึ่งนะครับที่ว่าแรงกว่านี้นะ ตอนนี้กิน ต้องกินปริมาณที่เยอะที่สุดถึงจะนั่น ตอนนี้กินมา ก็จะหมดแล้วนะ เอาอีกคำนะครับผม คำนี้เราเอาสองคำดีกว่าเพราะคำนี้ของเราเป็น น้ำจิ้มแจ่ว นะครับ น้ำจิ้มแจ่วแบบสุดๆเลยนะ ข้าวคั่ว อันนี้ โอเคกินมะเขือเทศนะ เครื่องมะเขือเทศ อืม อร่อย กินหมดตัว มา อันนี้ของวาซาบินะครับ อันนี้ น้ำตาไหลแน่นอนอ่ะดูแล้ว ขึ้นแน่นอน อืม เยี่ยมเลย อร่อยครับสำหรับ เมนูเนี้ย คือมันเป็นเมนูที่แบบ ของที่มันสดแล้วก็เรามาทำกินแต่ถามว่าทุกคนอ่ะรังสรรค์มันเป็นยังไง เออถามว่าทำแล้วเป็นยังไงสำหรับผมนะครับ วันนี้ถือว่า พลาดแค่หน่อยเดียวก็คือว่าไม่ได้พลาดหรอกครับมันเป็นการที่แบบว่า ผมต้องการให้มันเป็นคอนเซปต์นี้ แต่ว่าถ้าทุกคน อยากทำให้มันอร่อยนะครับ แช่โซดา เอาหนังมันออกเลยนะครับผมหรือแต่เนื้อ มันจะกรอบแล้วมันจะนิ่มมากครับผม คลิปนี้ ขอบคุณมากครับสำหรับคนที่เข้ามารับชมนะครับมาดูนะครับผม ช่วยกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับผม โอเคครับ บ๊ายบายครับผม